ใกล้ถึงฝั่งระยอง GISTDA ใช้ดาวเทียมตรวจคราบน้ำมันรั่ว พบกระจายกลางอ่าวไทย ขนาด สอง เท่าเกาะเสม็ด จากกรณีพบน้ำมันดิบรั่วไหล กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดย GISTDA ใช้ภาพจากดาวเทียม เซนติเนลทู พบคราบน้ำมันลอยเป็นกลุ่มก้อน กลางอ่าวมาบตาพุด คิดเป็นพื้นที่ สิบเอ็ดจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร หรือกว่า สอง เท่าของเกาะเสม็ด ซึ่งคราบน้ำมันอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลของอำเภอเมืองระยอง ประมาณ สิบหกจุดห้า กิโลเมตร และจากการตรวจสอบทิศทางลม บริเวณอ่าวมาบตาพุด ด้วยแบบจำลอง จี เอฟ เอส พบว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม ทิศทางลมมีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีระดับความเร็วลมเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า เมตรต่อวินาที อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งเมืองระยอง ชายหาดแม่รำพึง และพื้นที่ชายหาดใกล้เคียง ทั้งนี้ GISTDA จะส่งต่อให้หน่วยงานตรวจสอบในพื้นที่ต่อไป